สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการเก่งยกกำลังสามสถานีทุนมนุษย์สัญจรครับขณะนี้เองเนี่ยผมมายืนอยู่ที่บริเวณของแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลาครับ เป็นภารกิจส่วนหนึ่งครับเรียกว่าหลังจากเลิกงานแล้ว เราจะมาผ่องถ่ายความรู้ประสบการณ์ แล้วก็สำคัญยิ่งคือมาหาความสุขให้กับครอบครัวของตนเองด้วยครับบรรยากาศที่นี่ไม่ธรรมดาครับแล้วถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญยิ่งของจังหวัดสงขลาครับภารกิจวันนี้ทั้งวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสไปสัมผัสไปแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ ให้กับกลุ่มบริษัท Green River Holding ครับซึ่งถือว่าเป็นองค์กรมาตรฐานองค์กรหนึ่งซึ่งอยู่ในภูมิภาคของพัทลุงสงขลานครศรีธรรมราชและอีกหลายจังหวัดครับตรงนี้ฮะเป็นแหล่งก่อกำเนิดของเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขและบรรยากาศที่นี่สบายๆครับหลังเลิกงานแล้วอาจารย์ภูชิสส์คิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งต้องพักผ่อนครับพักผ่อนไม่พอครับพาครอบครัวมาหาบรรยากาศสบายๆแล้วหาอาหารทานอร่อยๆครับอันนี้คือบรรยากาศของแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลานี่คือบทเรียนส่วนหนึ่งครับสำหรับความคุ้มค่าของการที่เรามาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์แล้วก็หาความสุขให้กับตัวเองกับครอบครัวด้วยเขาเรียกว่ามีความสุขทุกวินาทีครับบรรยากาศของ Happy Workplace ในวันนี้เนี่ยเราได้เห็นบทเรียนของการบริหารจัดการรวมทั้งได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับระดับหัวหน้างานผู้บริหารของกลุ่มบริษัท Green River Holding พรุ่งนี้ครับเราจะไปแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างองค์การคุณภาพด้วย ที คิว เอ แล้วก็ระบบห้าสเชิงสร้างสรรค์นี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งครับที่เราอยากแบ่งปันประสบการณ์ความสวยงามแล้วก็บรรยากาศอื่นๆครับช่วงนี้ไปดูนะครับว่าที่แหลมสมิหลานั้นมีทะเลสวยขนาดไหนอย่างไรครับช่วงนี้เชิญชมได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับสวยไหมครับบรรยากาศของทะเลสมิหลาครับแน่นอนครับ อาจารย์ภูชิสส์กับครอบครัวพามาสัมผัสที่นี่บรรยากาศเช่นนี้นะครับท่านต้องมาดูด้วยตาตัวเองครับว่าขณะนี้เองความใสสะอาดของน้ำทะเลบรรยากาศที่งดงามของจังหวัดสงขลารวมทั้งวิธีการประเพณีการปฏิบัติชนชาติต่างๆของคนไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือว่าคนไทยล้วนๆของสงขลาหรือในภูมิภาคอื่นๆครับเท่าที่ผมเห็นนะครับมีชาวต่างประเทศมาเที่ยวสงขลามากมายมโหฬารเลยครับนี่แสดงว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่เราจะต้องเปิดตลาดภายในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นั้นไม่ต้องรอแล้วครับเพราะว่าสงขลานั้นกับภูมิภาคนี้นะเปิดตลาดกว้างแล้วยอมรับสู่การแข่งขันอย่างแน่นอนครับอย่างน้อยครับการพัฒนาทุนมนุษย์นั้นผมเชื่อนะครับว่า Green River Holding แล้วก็บริษัทในเครือต่างๆนั้นคงแบ่งปันความรู้แล้วก็สนใจเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์อย่างต่อเนื่องครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้บริหารของกลุ่มบริษัท Green River Holding ครับยังไม่พอครับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมครับโครงการคลัสเตอร์ไม้ยางพาราแล้วก็การเชื่อมต่อภาคีเครือข่ายอย่างน้อยครับมาสงขลาแล้วมาพัทลุงแล้วไปนครศรีธรรมราชแล้วไปสุราษฎร์ธานีแล้วชุมพรด้วยนะครับเราจะเห็นว่าการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ด้วยเครือข่ายติดตามประเมินผลสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์สังคมสถาบันพัฒนานักบริหารครับอยากจะเอาความรู้ประสบการณ์ไปแบ่งปันกับทุกท่านครับช่วงนี้นะครับผมขอว่ายน้ำสบายๆที่หาดสมิหลาสักครู่ครับอย่าแปลกใจนะครับว่าอาจารย์ภูชิสส์แก้ผ้าให้ดูเลยตอนนี้ครับชมบรรยากาศอีกครั้งครับแล้วพบกันที่ร้านอาหารอร่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ